สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาทำโมบายไหมพรมค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1นะคะก็คือไหมพรม 2 เส้นเอ็นค่ะ 3 กาวค่ะ 4 นะคะ ก็คือพวงห่วงโมบายค่ะ แล้วก็ 5 นะคะ อุปกรณ์สำหรับเทกาวค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะคือลูกโป่งค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทำไหมพรมลูกโป่งนะคะ เราจะต้องเตรียมกาวนะคะ ที่ผสมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลูกโป่งนะคะ ตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ไหมพรมค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เรานะคะนำไหมพรมที่เราเตรียมไว้นะคะ จุ่มลงไปในภาชนะที่มีกาวค่ะ นี่นะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ เมื่อจุ่มเสร็จแล้ว เราก็นำมาพันรอบๆลูกโป่งได้เลยนะคะ พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ที่เราพันเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นำไปตากแดดทิ้งไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้มันแห้งนะคะ แล้วก็เมื่อแห้งเสร็จเราก็จะนำลูกโป่งเนี่ยค่ะ ออกมาจากรูค่ะ ค่ะนำไปตากแดดกันเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกโป่งไหมพรมของเรานะคะ ก็ได้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆแกะไหมพรมแล้วก็ลูกโป่งอะค่ะ ออกจากกัน ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดันไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ดันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะแนะนำนะคะไม่ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เข็มเจาะไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้ไหมพรมอะค่ะ ติดกับลูกโป่งแล้วมันก็จะแฟบค่ะ แล้วก็ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้แกะลูกโป่งแล้วก็ไหมพรมรอบๆแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลูกโป่งอะค่ะ มันยังมีขนาดที่ใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำเข็มอะค่ะ มาเจาะที่ตัวลูกโป่งได้ค่ะ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวลูกโป่งนะคะ เล็กลงค่ะ แล้วก็สามารถนำออกจากรูได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นลูกโป่งที่เรานำเข็มมาเจาะแล้วค่ะ มันก็จะมีขนาดที่เล็กลงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆนำลูกโป่งค่ะ ออกมาจากรูนะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ลูกโป่งของเราก็ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คืออันที่เราได้นำลูกโป่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งโมบายของเรานะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการตกแต่งโมบายไหมพรมของเรานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไหมพรมนะคะ ที่เราได้นำไปตากแดดไว้จนแห้งก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เอ็นนะคะ ในการมัดไหมพรมของเรานะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งให้สวยงามค่ะ ในการตกแต่งนะคะ เพื่อนๆสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปมัดกับห่วงของเรานะคะ ที่เราได้ตกแต่งไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่วงของเรานะคะ ที่เราได้ตกแต่งไว้แล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมามัดนะคะ ให้ครบทุก อันที่เราได้ทำไว้นะคะ ค่ะ เมื่อเรามัดครบทุกอันแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โมบายไหมพรมของเรานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ